สบายดีเนาะ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งการตีผ้านะ อยู่เขตบ้านนอกบ้านนานะ เป็นการผลิตผ้าเนาะ อ่า ผ้าทางไร่หรือว่าผ้าที่ใช้ทำมาหากินเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ นี่เนาะ ต้องเผาไผ่ก่อนนะ เผาให้มันแดงนะ นี่ แต่ก่อนเข้าชูบอ่ะนะ แต่เดี๋ยวนี้ทันสมัยเลยใช้ไฟเป่าเอานะนี่ รอท้าให้มันแดงเนาะ มันแดงแล้วสิอ้อมาตีนะ นี่เนาะ ตอนยังบ่ตีมันสิเป็นเล็กแนบอยู่เนาะ เดี๋ยวเผาไผ่ให้มันแดงเลยสิอ้อมาตีอยู่นี่นะ นี่ นี่ อีกบุดเดียวก็แดงแล้วนะนี่ โอ้ นี่ ช่องคนตีเลยนี่ นี่ ก็สิได้ผ้ามาก็บ่แม่นง่ายนะเนาะ
อืม
ต้องผ่านการตัด การเผา การตีนะ นี่ สร้างได้นี่ สร้างตีผ้า ตีจนมันหญ้าแดงนะ กว่าจะหญ้า มันหญ้าแดงแล้วก็เอาเผาไหม้นะ เผาใช้ไฟ
ประเทศนะเขาเบิ่งเนาะ
นี่เนาะ เมื่อตีแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะนี่ พายโตนะ ผ้าเว้นทางให้ทางโซนนะ อยู่เขตบ้านนอกบ้านนานะ แต่ก็ขายเป็นราคาได้ ราคาก็สิประมาณดงสี่สิบห้าสิบพันพู้นแหละ ได้ ได้จักดงลุงมือหนึ่งนะ
สองสาม
อืม มือหนึ่งก็สิได้ประมาณสองสามโด่งนะ
โอ้ผู้เพชรพอคนหลายก็ได้เป็นสิบเป็นแปดไปแล้วนี่ครับ
มัน ก็ บ่ ถ้าขยันก็สิได้เป็นเจ็ดเป็นแปดเนาะ
อืม
เพิ่นว่า
มัน
นี่ ดีเด้อเนาะลุง อันนี้ใช้ อันนี้เผานิดเดียวหนึ่ง แดงเลย ใช้ค้อนขะเนินเนาะ ค้อนขะเนินก็ต้องใช้ลายค้อนเนาะ เป็นค้อนใหญ่นะตัวนี้ ใช้สำหรับตีเล็กใหญ่นะ ตัวหน้าก็เป็นค้อนตีน้อยนะ ตีแบบเล็กๆน้อยๆนะ นี่ก็เป็นการหารายได้หรือว่าการทำมาหากินอยู่แถวเขตบ้านนอกเนาะ เพื่อสิได้ผ้ามาดงหนึ่งก็บ่แม่นง่ายเนาะนี่ ตีพอแห้งนะเพื่อสิแล้ว
บักกันให้กับเจ้าเดี๋ยวนี้ แล้วจะมีแต่ต้อง ของทุกคน
แต่การเฮ็ดผ้านี่ก็จะขายดีในช่วงประมาณ เดือนสามเดือนสี่เนาะ
อืมเดือนสอง
เดือนช่องเดือนสามเดือนสี่แถวนี้นะเพราะเขาจะเอา
เดือนสองเดือนสาม
เขาจะเอาไป ทางชน ทางไร่ทางชนเขานะ บางคนก็จะเอาไปนะ ตัดอ้อยเนาะตัดอ้อยขายนะ แต่เดือนนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มคนสิไปตัดอ้อยแล้ว ก็พาสิได้ขายนะนะ เป็นเครื่องจูบที่ทันสมัยนะใช้ไฟฟ้านะ อีกจังน้อยมันก็สีแดงเนาะ เมื่อพ่นแล้วก็จะเอามาชุบอ่าเผาเองเนาะเผาให้มันแดงเลยก็เอามาจุ่มลงน้ำนี้นะ เฮ็ดให้มันเป็นเหล็กกานะ เมื่อมันเป็นเหล็กกาแล้วมันก็จะขันไม้แข้งเฮานะ
โอ้ยง่อยเอาลิ้นทำยังไงนี่
น้อยน้อยเดียวก็อ้อนะมันแดงไว้ท้าใช้ตัวนี้ นี่
อืม ฮะ ลายเลยบอก เด้
มื้อนี้ก็ได้ประมาณสี่โด่งเลยเนาะ ได้สี่โด่งเลยนะมื้อนี้ก็ยังบ่ทันค่ำเลยนี่
เอ็ดพวกยังไหวเลยฮะนี่เนาะฮัดจะก้อน ตีผู้เดียวเลยเนาะลุงฮะนี่
อืม
เที่ยว
เฮ็ดดำมันก่อนนะ
อืมถ่ายรูปกับเพิ่น
บ่เท้าแล้วบ่เท้า บ่ ยังคือเห็น
นี่เนาะแต่ก่อนก็เป็นเหล็กรุ่นนี่นะ นี่ เหล็กแนบนะ เหล็กแนบที่เป็นเหล็กแนบรถนะ
แนบฮัก
แนบฮักบ่
แนบมันฮักมันอย่างนั้น
เออ แนบรถที่เก่าเลยนะแบบ แนบรถที่มันฮักเลยเขาทิ้งนะ หรือว่าบ่ทิ้งก็ไปซื้อเอา เมื่อเขาเผาใช้ไผ่เลยก็ตีนะ ตีจนมันกลายเป็นผ้าหมดแล้วนี่ เป็นผ้าผ่านได้นะ แต่ตัวนี้ยังบ่ทันพ้นอยู่เนาะ บางคนก็เอามานั่นเนาะเป็นผ้ากิดนะเป็นผ้าแฮวอง แต่ก็เอามา
กิน
ตีเป็นเข็นนะเอามาเฮ็ดเป็นผ้าไหมได้นะ นี่ สามารถเอาไปใช้ได้นะ
นี่เด้เข็นแล้วนี่
อืม
นี่ เข็นแล้วนี่ แต่บอนสี
ตัวนี้เป็นการเข็นแล้วเลยนะแต่ยังบ่ทันซี มันยังบ่คมมันยังบ่เฮาอยู่นะถ้าชีนี่มันสิเฮานะ พอดีพันนะตัวนี้ เบา บางคนก็มักผ้านะเนาะ นี่ก็ฮอดขั้นตอนการพ่นเลยเนาะการชี้เลย ชี้ให้มันเฮานะ ยังบ่เอาท่อนะชี้นั่นเป็นหยังลุง
อืม
เอาท่อนะชี้นั่นเป็นหยัง
บ่ได้
มันบ่เฮาคักติ
อืม
เนาะ เบิ่งคมมันนี้ เป็นตาเขาอยู่ ชี้จนมันขาวนั่น เฮ็ดให้มันเป็นคม ขั้นตอนการชี้นะ นี่เนาะ เมื่อพ่นแล้วนะ เมื่อชี้แล้วก็ มันจะขาวเนาะ เป็นคมที่เฮานะ นี่ แต่ยังบ่ทันเฮ็ดดำเนาะ จักหน่อยก็เฮ็ดแหละ
เนาะเจ้า
ทีนี้เรียนสิเฮาเบิ่งอันโตเฮ็ดดำเนาะเฮ็ดดำแล้วเลยนี่ นี่
นี่สิได้เนาะว่าสิ
ดำมาหน้านี่นะนี่จับสองมือก็ได้นะ อีกตามถนัดนะนี่ โอ้เฮาจะดีนะตัวนี้ เป็นการพ่นแล้วเลยนะตัวนี้